มาครับพี่น้องมาครับ มื้อนี้แฟนแม่บ้านจัดเต็มเลยครับ มื้อนี้ได้ก้อยเนื้อเต็มๆ เลยมื้อนี้ครับ โอ้ จะตื่นไปตลาดแต่ตอนใดวันที่นี่ เซอร์ไพรส์อย่างคักเลย มาขับรถมาได้กินก้อยเนื้อเลยครับ บัดนี้นี่แม่บ้านมีข้าวเหนียวฮ้อนๆ พร้อม นึ่งข้าวเหนียวไว้ให้ฮ้อนๆ เลยครับ มามามา เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วครับ หิวคักแล้วมื้อนี้ กินก้อยเนื้อกับซอยจุนำกันครับ แม่บ้านจัดเต็มเลยมื้อนี้ คือว่าแต่ว่าคิดอยาก จัดมาให้แบบเด็ดๆ เลยครับ เอาคำใหญ่ๆ เลยให้แม่บ้านครับ คำนี้ คักขนาดเลยพี่น้อง ขมอำลำขนาด ตับพร้อม ซอยจุก็เต็มที่เลยบัด ว่ามึงดู คำใหญ่ๆ เลยครับ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำซุปฮ้อนๆ พร้อม อ๋อ สุดยอดอยู่นี่แหละครับบัดนี้ พอแต่ว่าจ่มอยาก แม่บ้านก็จัดให้เลยครับ คำใหญ่ๆ ไปเลยบัดนี้ นี่เพื่อ FC ครับ คักขนาดเลยพี่น้อง ลองดูซอยจุกัน แซ่บคักเลย ต้องตับมัน ตับตอนนี้ไงเลย ตับตอนนี้ไงเลยครับ จ้ำลงไป ครับผมพี่น้องเอ้ย